ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่าลักษณะทางพันธุกรรมใดน่าจะพบได้ในเพศชายมากกว่าเพศหญิง เคยสอนมาแล้วเทอมหนึ่ง ทาลัสซีเมียตาบอดสีหมู่เลือด ผิวเผือกตอบ เก่งมากไม่คุ้มค่าที่เสียเวลาสอน อ่านะครับอ่าไม่เสียดายที่เสียเวลาสอนนะครับตอบตาบอดสีเพราะอะไรเพราะว่าเธอจำได้ไหมโครโมโซมมันจะมีอยู่ เอ็กซ์ วาย ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นแบบ เอ็กซ์ วาย เอ็กซ์ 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 คือเพศอะไร ถ้าเป็นผู้ชายจะมีโอกาสเดียวที่จะปกติคือได้รับยีนปกติมาถ้าได้รับมาหนึ่งตัวกลายเป็น ตาบอดสีทันทีโอเคไหมครับถ้าผู้หญิงโอเคแหละปกติก็ปกติ ถ้าผู้หญิงได้มาหนึ่งตัวผู้หญิงคนนี้ตาบอดสีไหม แต่จะเป็นพาหะเห็นไหมเขามีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นถ้าผู้หญิงจะเป็นตาบอดสีผู้หญิงก็ได้รับมากี่ตัว เห็นไหมก็เลยตัดสินใจว่าผู้ชายนี่มีโอกาสเป็นมากกว่าที่ร้อยละห้าสิบต่อห้าสิบ ถ้าผู้หญิงก็คือหนึ่งในสามหรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ คือมีโอกาสเกิดน้อยกว่า เคลียร์ไหม เคลียร์นะตามนี้นะที่สอนมานะครับตอบข้อนี้นะต่อไป ข้อที่ห้า